มากันต่อครับกับที่บูธ RoyalEnfield นะครับ ปีนี้เป็นปีที่เปิดตัวกันมาใหม่นะครับ ก็นั่นก็คือเป็น ในเครื่องบล็อกใหม่นะครับผม Himalayan 450 นะครับ มาพร้อมกับแรงม้ากว่า 40 ตัวนะครับ แล้วก็แรง torque อยู่ประมาณ 40 กว่าเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่านะ คือหลาย ๆ คนชอบเอารุ่นนี้นะ ไปเทียบกับ NX 500 นะ ผมว่าราคานะ2กว่าเนี่ยกำลังดีนะถ้าในมุมผมนะ ในมุม ของ คนที่ดูอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ในมุมผมคือมันเป็นรถสูบเดียวนะครับ เราจะเอาไปเทียบกับ2สูบไม่ได้นะ ซึ่งมันจะเป็นคนละอารมณ์กันนะครับ คือตัวนี้ก็จะมาแนวเป็น Touring Adventure นะครับผมก็ ถ้าเทียบนะ เอาควรเอาไปเทียบกับพวกScrambler นะ Triumph Scrambler 400 นะครับ หรือ Speed 400 อันเนี้ยคือจะค่อนข้างเข้าพวกกว่านะ แต่เขาจะให้มาเป็นล้อซี่เลยนะครับ มาเป็นล้อซี่ครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับ ซึ่งสูบเดียวของเขาเรียกว่าของ RoyalEnfield น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่แรงที่สุดนะ ดูสเปค มากว่า 40 ตัวนะครับ นะ กับรูปทรงที่ดูหล่อขึ้นนะดูดีขึ้น กับ Himalayan ตัวเก่านะครับ ก็คือจะดูสปอร์ตดูเท่ยิ่งขึ้นนะ ถ้าเป็นตัวเก่านี่คือมันจะออกแนวโบราณเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอนะ หน้าจอให้มาเป็นจอสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จัดว่า เป็น minor change ไปเลยนะครับ มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะ ปกติเราจะเห็นเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แต่ตัวนี้มาให้เป็นหน้าจอสีเลยนะ น่าจะบุกเบิก นะครับ ทำให้ค่าย RoyalEnfield เนี่ยมีความแตกต่างขึ้นมาบ้างนะครับหม้อน้ำนี่คือให้มาเป็นแผงเบ้อเร่อเลย นะ ปกติคือจะ เป็นหม้อลมนะเนี่ยจะเป็นหม้อลมนะเครื่อง 300 400 นะ ส่วนใหญ่จะให้มันเป็นหม้อลม แล้วก็อาจจะเป็น oil cooler นะครับ ตอนนี้ก็ ปรับใหม่นะ ให้มาเป็น หม้อน้ำเลย แล้วก็เครื่องบล็อกใหม่อย่างที่บอกนะครับ คือใครบอกเลยว่าที่กำลังหามองรถ Touring Adventure นะครับ สไตล์สูบเดียวนะ คือบอกให้ว่าไปเทียบกับ NX 500 ไม่ได้นะ ต้องเอามาเทียบกับCRF 300 300 Rally นะครับ ก็ Scrambler 400 ที่เป็นสูบเดียวเหมือนกันนะ อารมณ์มันจะขับขี่มันจะแตกต่างกันนะครับสองสูบกับสามกับหนึ่งสูบเนี่ย นะสองสูบมันก็จะได้เรื่อง top speed นะครับ นี่ก็จะมีตัวแต่งให้ดูนะ แต่ว่าถ้าหนึ่งสูบผมจะได้เรื่องแรง torque นะครับ การขับขี่ที่สนุกนะครับ นะ คนที่ไม่เคยขี่สูบเดียว ซีซีเยอะๆนะก็ต้องลองนะ ต้องลองนะ อารมณ์เปลี่ยนแน่นอนนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับบูธ RoyalEnfield นี้ก็จะมีเป็น Super Meteor เป็นสีใหม่นะตัว 650 นะ นี่อย่างที่บอกตัว 650 ยังให้มาเป็นไมล์ดิจิตอลอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตัว 450 นี้ ก็ไฮเทคยิ่งขึ้นนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม